Come on. Yeah. Break down, come on.
สวัสดีค่ะ ได้เวลาที่คุณผู้ชมจะได้อัปเดตความเคลื่อนไหวในวงการบันเทิงกับรายการ Live News Live Siamdara และก็มิเชลแล้วค่ะ เริ่มต้นข่าวแรกของวันนี้ค่ะ จะพาคุณผู้ชมไปกันที่สนามบินดอนเมืองค่ะ เพราะว่าเราศิลปินจากแกรมมี่ค่ะ เขาได้ไปรวมตัวกันที่นั่นค่ะ เพื่อช่วยแพ็คถุงยังชีพ และก็ยังได้ร่วมกันบริจาคเงินเพื่อช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมในตอนนี้ด้วยค่ะ ศิลปินจากค่าย จี เอ็ม เอ็ม แกรมมี่ค่ะ ขอสานต่อโครงการไทยช่วยไทย เพื่อช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยในหลายพื้นที่ทั่วประเทศไทยในตอนนี้ หลังจากที่ได้เปิดตัวโครงการไทยช่วยไทย เพื่อช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยภาคใต้ไปเมื่อช่วงต้นปีที่ผ่านมา ซึ่งก็ได้รับการตอบรับน้ำใจของคนไทยอย่างท่วมท้นค่ะ ล่าสุดโครงการนี้ก็เลยขอสานต่อความช่วยเหลือผู้ประสบภัยอีกครั้งด้วยการช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยทางภาคกลางและภาคเหนือล่าสุดทีมตัวแทนจากศิลปินแกรมมี่นำทีมโดยดาเอนโดฟิน
บ้านเลขที่ตัวเอง ต่อไปนี้ก็ contact ได้ว่ามาพบที่ห้องบ้านเลขที่อะไร แล้วถึงเวลา ที่เขาจำเป็นก็อยู่ได้แล้ว
ดิวนอตจูเนียร์เดอะสตาร์ Aof Supanat เปาเปาวลี พลาวโอลิฟ วงซิล วง เอ บี Normal และทัพศิลปินอีกมากมาย ได้เดินทางไปยังศูนย์ปฏิบัติการช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยดอนเมือง เพื่อเป็นการร่วมกันผนึกกำลังร่วมกันจัดสิ่งของลงถุงยังชีพ และให้กำลังใจเหล่าอาสาสมัครทุกคนค่ะ
ดีแล้วที่น้องมาใช้อาสาแต่ว่าภาครัฐก็จะช่วยเรื่องอะไรที่มันหนักหนาเกินไป
สวัสดี
เดี๋ยวบางทีน้องมีภารกิจ
วันนี้เรามาทำอะไรกันแต่เช้าคะ
มาช่วยบริจาคเงินค่ะ
เอาของมามอบเป็นมาม่าเอออุปเครื่องอุปโภคบริโภคแล้วก็จะมาช่วยแพ็คของด้วย
ใช่แล้ว
ครับ
ครับ
ก็บริจาคเงินด้วยช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วม
ใช่ครับจ่ายเงินด้วย
ใช่แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง
นำบทเพลงมา
นำบทเพลงครับผมมามอบมอบความสุขนะครับให้กับ
ครับ
คนที่เดือดร้อนแล้วก็ที่มาอพยพในวันนี้ด้วยตอนนี้
ไม่ใช่
เออไม่ใช่
วันนี้มาแพ็คของพี่มาช่วยกันมาช่วยกันนะ
อ๋อ คือคือเขาเขาจะมาอพเขาจะอพยพมาที่นี่กันไง
อ๋อ
อ่า
คนไทยก็เราเชื่อว่าจริงๆแล้วน้ำใจของเรามันมีอยู่ทุกที่ทุกทางอะค่ะก็วันนี้ก็อยากจะให้ทุกคนเห็นว่าเฮ้ยมีใครลำบากก็มองเขาเป็นพี่น้องของเราคนหนึ่งแล้วกันนะคะอืม
ใช่ค่ะแล้วก็พวกเราได้แต่มอบกำลังใจให้คือพวกเราไม่สามารถทำให้คุณมีกำลังใจได้เพราะฉะนั้นคุณเองต้องเชื่อว่ายังมีหวังแล้วก็ยังมีกำลังใจอยู่ค่ะ
อยากให้คนไทยทุกคนสู้ๆค่ะ
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือเก็บเงินของท่านเอาไว้เยอะๆครับหลังจากที่ช่วยเหลือกันตอนนี้แล้วเนี่ยมาช่วยกันทำนุบำรุงฟื้นฟูด้วยในภายหลังอาจจะต้องมารับบริจาคกันอีกรอบหนึ่งนะครับผมขอบคุณมากครับ
ค่ะ ใช่ อืม ค่ะ